ว่ากันว่าใต้มหาสมุทรมันลึกเกินกว่าที่เราจะจินตนาการ บางสิ่งบางอย่างหลับไหลมานานนับพันปี มันไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือฝันร้ายที่มีชีวิต และเมื่อมีคนไปปลุกให้มันตื่น มันจึงลุกขึ้นมาจากใต้ทะเล ณ อาร์กติกใกล้ขั้วโลกเหนือ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังทำการทดลองปล่อยระเบิดน้ำลึกลงไปใต้น้ำ ในเวลาเดียวกัน เรือดำน้ำของทางกองทัพก็กำลังลาดตระเวนอยู่แถวนั้น ในตอนนั้นได้มีลูกเรือคนหนึ่งตรวจพบว่ามีคลื่นความถี่สูงบางอย่างข้างหน้าพวกเขา โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์เองก็เหมือนจะตรวจเจอคลื่นเหล่านั้นเช่นกัน ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆพื้นน้ำแข็งเนี่ยก็เริ่มแตก จูเลียหรือหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์และออสการ์หรือเพื่อนของเธอ เลยจำเป็นต้องรีบออกมาจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ตัดมาภายในเรือดำน้ำพวกเขาพบว่าคลื่นความถี่สูงที่ตรวจพบ มันเนี่ยเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ซึ่งมันมีขนาดตัวที่ใหญ่มหึมามาก แถมมันก็กำลังมุ่งหน้าตรงมาที่เรือของพวกเขา กัปตันเลยสั่งให้ทุกคนรีบเดินเรือไปยังสถานี เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้น แต่กลับมาที่พวกจูเลีย ในขณะที่เธอและออสการ์กำลังมุ่งหน้าไปยังสถานี พวกเขาทั้งสองก็ได้มองไปเห็นรอยแยกของพื้นน้ำแข็ง ที่มันได้ลามไปถึงสถานีของพวกเขา สถานีแห่งนั้นเลยถูกพังลงมาต่อหน้าต่อตาของเธอ ตอนนี้เธอและออสการ์จะไม่มีที่ให้กลับไปแล้ว ทางด้านเรือดำน้ำ ตอนนี้พวกเขากำลังโดนสิ่งมีชีวิตประหลาดโผล่มาเล่นงาน กัปตันจึงรีบกดปุ่มปล่อยทุ่นสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนที่เรือดำน้ำของพวกเขาจะหายสาบสูญไป เช้าวันรุ่งขึ้น ทางกองทัพเรือเนี่ยจึงเข้าไปรายงานกับทางผบ.ว่าเรือดำน้ำของพวกเขาได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อคืนที่ผ่านมา ทางกองทัพเลยจำเป็นต้องเร่งออกตามหาเรือลำนั้นให้เร็วที่สุด เพราะเรือนั่นเนี่ยมีอาวุธลับสุดยอดของทางการ อย่าให้มันตกอยู่ในมือของคนอื่นเด็ดขาด ทางผบ.เลยจำเป็นต้องส่งวิกเตอร์ ผู้ซึ่งเป็นน้องชายของกัปตันเรือที่หายไปออกไปตามหา ซึ่งดูเหมือนว่าเขาและพี่ชายเนี่ยจะไม่ถูกกัน แต่ด้วยภาระหน้าที่วิกเตอร์เลยต้องนำทีมออกค้นหาเรือดำน้ำลำนั้น รวมถึงลูกเรือทุกคนที่หายตัวไป เย็นวันเดียวกัน วิกเตอร์จะไปพบรองผบ.ที่ท่าเรือเพื่อเตรียมออกทำภารกิจ โดยเขาแต่งตั้งให้วิกเตอร์เป็นหัวหน้าในการทำภารกิจครั้งนี้ และเขาจะขอติดตามไปทำภารกิจครั้งนี้ด้วย ก่อนออกเดินทาง วิกเตอร์เลยจำเป็นต้องลงไปพูดคุยกับเหล่าลูกเรือของเขา แต่กลับมาที่จูเลียกับออสการ์ ทั้งสองกำลังพยายามตามหาคลื่น เพื่อใช้ติดต่อกลับไปขอความช่วยเหลือ แต่แน่นอนว่าแถวนั้นเนี่ยไม่มีคลื่นหลงเหลืออยู่เลย ทั้งสองได้กลายเป็นผู้รอดชีวิตแค่2รายจากเหตุการณ์พื้นน้ำแข็งแตก เช้าวันต่อมา ตอนนี้เรือดำน้ำของวิกเตอร์ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาเรือลำที่หายไปแล้ว ซึ่งไม่นานพวกเขาเนี่ยก็เดินทางมาถึงเขตดำน้ำ โดยพวกเขาได้นำเรือดำน้ำลึกลำเล็กมาอีกลำด้วย หลังจากที่สามารถดำลงไปได้ ต่อมาจึงเป็นหน้าที่ของวิกเตอร์ที่ต้องสั่งการลูกเรือเพื่อออกทำภารกิจตามหาลูกเรือที่หายไปของทางกองทัพ วิกเตอร์ได้สั่งให้ลูกเรือวางเส้นทางเดินเรือไปยังพิกัดที่เรือหายไป ในเวลาต่อมา วิกเตอร์ก็บังเอิญไปเจอกับรองผบ.ที่กำลังสั่งการพลยิง โดยรองผบ.บอกว่าภารกิจในครั้งนี้วิกเตอร์อาจจะเป็นกัปตันหรือผู้บังคับบัญชาก็จริงแต่มันก็เป็นแค่ในภารกิจเท่านั้น หากกลับไปพวกเขาจะได้ผลงานกันทั้งคู่ ดูเหมือนว่าทางรองผบ.เนี่ยจะอยากได้ผลงานในการทำภารกิจในครั้งนี้ แต่กลับมาที่พวกจูเลีย ในตอนนี้พวกเธอกำลังออกตามหาคนมาช่วย ซึ่งในตอนนั้นเอง จูเลียก็บังเอิญไปเจอกับทุ่นของเรือดำน้ำที่หายไป โดยมันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณ จูเลียเลยเสนอให้พวกเธอรออยู่แถวนี้ก่อนเผื่อว่ามันเนี่ยจะมีคนตามหาสัญญาณจากทุ่นมาช่วยพวกเธอ ในเวลาเดียวกันทางลูกเรือก็รายงานกับวิกเตอร์ว่าพวกเขาได้รับสัญญาณจากทุ่นฉุกเฉินแล้ว เขาเลยสั่งการให้ตามพิกัดนั่นไปทันที แต่แล้วไม่นาน ลูกเรือคนหนึ่งก็รายงานว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ ตอนนี้เรือของพวกเขาได้มีเหล่าวาฬโผล่มารายล้อม วาฬนับสิบโผล่มารายล้อมเรือดำน้ำของพวกเขา วิกเตอร์เลยสั่งให้ดำลงไปที่ความลึก200 เมตรเพื่อหลีกเลี่ยงเหล่าวาฬฝูงนั้น แต่ถ้าว่าในจังหวะที่พวกเขากำลังจะดำลงไปมันเนี่ยก็ได้มีวาฬตัวหนึ่งว่ายมาชนที่ใบพัดเข้า รองผบ.เลยสั่งให้ยิงคลื่นโซน่าใส่พวกมัน ซึ่งถึงแม้ว่าวิกเตอร์จะเตือนว่ามันอันตรายต่อพวกวาฬแต่รองผบ.เนี่ยก็ไม่สน โดยเหล่าลูกเรือคิดว่าพวกวาฬกำลังแตกตื่นหรือไม่พวกมันก็อาจต้องการเตือนอะไรบางอย่างก็ได้ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาใช้คลื่นโซน่าไล่พวกมันไป ไม่นานฝูงวาฬเหล่านั้นก็ว่ายกลับมาหาพวกเขา มันได้ว่ายไปชนที่ใบพัดเรือของพวกเขาอีกครั้งก่อนที่พวกมันจะว่ายจากไปเหมือนเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย จากนั้นไม่นาน เรือของพวกเขาก็ตรวจจับคลื่นความถี่ต่ำได้ โดยสัญญาณดังกล่าวมันดังแรงขึ้นแบบพุ่งกระฉูด แถมดูเหมือนว่าพื้นน้ำในมหาสมุทรจะพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นกัน พวกเขาไม่สามารถระบุประเภทของคลื่นเสียงนั้นได้รู้แค่ว่ามันเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก และในตอนนี้มันเนี่ยก็กำลังตรงเข้ามาใกล้พวกเขา รองผบ.และเสนอให้ใช้ตอร์ปิโดยิงใส่มัน แต่วิกเตอร์ก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร รองผบ.คิดว่ามันอาจจะเป็นเรือของพวกศัตรู วิกเตอร์ได้ตัดสินใจสั่งให้ขึ้นไปยังความลึก 40 เมตรเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ รองผบ.เนี่ยจึงเริ่มหัวร้อนที่วิกเตอร์ไม่ยอมเชื่อเขา แต่ถึงยังไงซะภารกิจครั้งนี้วิกเตอร์นี่ก็มีตำแหน่งที่สูงกว่าทุกคนจึงทำการบังคับเรือขึ้นไปยังความลึก 40 เมตรตามที่วิกเตอร์บอก ซึ่งมันก็เป็นความลึกใต้ชั้นพื้นน้ำแข็ง โดยมันมีช่องน้ำแข็งที่สามารถใช้เป็นที่ซ่อนได้อยู่ห่างออกไปประมาณ 2 ไมล์ เขาเลยสั่งให้รีบไปซ่อนยังช่องน้ำแข็งนั่น ซึ่งช่องน้ำแข็งที่ว่านี่ก็มีขนาดที่แคบมากๆแต่วิกเตอร์ก็ยังยืนยันว่าเรือของพวกเขาสามารถแทรกตัวเข้าไปได้ ตอนนี้เรือของพวกเขาได้เข้ามายังช่องน้ำแข็งแล้วทางลูกเรือทุกคนเนี่ยจึงพยายามประคับประคองเรือของพวกเขาอย่างสุดชีวิตเพื่อไม่ให้มันชนเข้ากับช่องน้ำแข็ง โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวยังคงไล่ตามพวกเขามา แต่เมื่อมาถึงช่องน้ำแข็งที่มีขนาดแคบมันเนี่ยจึงเลิกไล่ล่าพวกเขา วิกเตอร์จึงสามารถพาทุกคนหนีรอดมาได้สำเร็จ หลังจากที่รอดตายมาได้เหล่าลูกเรือจึงพากันสงสัยว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาตรวจพบเมื่อกี้มันคือตัวอะไรกันแน่ ตอนนี้เรือของพวกเขาได้รับความเสียหายจากการเข้าไปชนช่องน้ำแข็งเล็กน้อย ตัวเรือด้านนอกบางส่วนเลยเกิดความเสียหาย หลังจากที่ตรวจเช็คสภาพของเรือเสร็จวิกเตอร์ได้สั่งให้ออกเดินทางกันต่อ แต่มาได้ทุ่นสัญญาณ ในขณะที่จูเลียกับออสการ์กำลังทนกับความหนาวเหน็บเพื่อรอความช่วยเหลือ ในตอนนั้นเรือของพวกวิกเตอร์เนี่ยก็ได้โผล่มา วิกเตอร์จึงลงไปคุยกับผู้รอดชีวิตทั้งสอง โดยพวกวิกเตอร์เนี่ยเป็นชาวรัสเซีย ส่วนจูเลียกับออสการ์เป็นชาวต่างชาติ ออสการ์จึงเล่าว่าพวกเธอเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ แคมป์ของพวกเขาจมหายไป ส่วนเพื่อนในทีมคนอื่นก็ไม่รอดสักราย พวกเขาเจอทุ่นนี่และตัดสินใจรออยู่ตรงนี้เผื่อว่าจะมีคนโผล่มาช่วย วิกเตอร์เลยไปดูทุ่นสัญญาณดังกล่าว ก่อนจะสั่งให้เหล่าลูกเรือค้นหาบริเวณแถวนี้เผื่อว่าพวกเขาจะพบเบาะแสเรือลำที่หายไป โดยรองผบ.คิดว่าจูเลียกับออสการ์อาจจะเป็นพวกผู้ก่อการร้ายก็ได้ ดังนั้นอย่าไปช่วยทั้งคู่ดีกว่า ทิ้งเสบียงส่วนหนึ่งกับวิทยุสื่อสารเอาไว้ให้พวกเขาเพื่อให้สองคนนั้นติดต่อคนมาช่วยเอง แต่วิกเตอร์ก็ไม่คิดว่าจะมีคนโผล่มาช่วยพวกจูเลียอีกแล้ว เพราะนี่มันขั้วโลกเหนือ สิ่งเดียวที่อาจจะมีโผล่มาก็คงจะเหลือแค่พวกหมีขั้วโลก วิกเตอร์จะได้ขัดใจรองผบ.และสั่งให้ช่วยพาพวกจูเลียขึ้นมาบนเรือได้ ออสการ์กับจูเลียจึงดีใจเป็นอย่างมากที่พวกเขารอดตายแล้ว ตัดมาภายในเรือ วิกเตอร์กำลังวางแผนค้นหาเรือที่หายไป โดยพวกเขาจะดำลงไปค้นหาบริเวณแถวนี้ก่อน ในเวลาต่อมา หลังจากที่จูเลียกับออสการ์ได้รับความช่วยเหลือ ในขณะกินอาหาร วิกเตอร์เลยเข้าไปถามว่าทำไมพวกจูเลียถึงไปอยู่ใกล้ทุ่นนั่นได้ เธอจึงเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง โดยเธอและทีมได้มาอยู่ที่ลานน้ำแข็งแถวนั้นมา1 เดือนแล้ว พวกเธอได้ทำการจุดระเบิดใต้มหาสมุทรอย่างต่อเนื่อง แต่แล้ววันก่อนก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น สถานีของพวกเธอถูกทำลาย พื้นน้ำแข็งแตก พวกเธอจึงเดินเร่ร่อนหาคนมาช่วย จนกระทั่งมาเจอกับทุ่นสัญญาณ จากนั้นวิกเตอร์เนี่ยก็ได้โผล่มา วิกเตอร์เลยถามต่อว่า แล้วก่อนหน้านั้นทั้งสองคนเนี่ยเห็นอะไรผิดสังเกตกันบ้างไหม เธอเลยบอกว่าจู่ๆลานน้ำแข็งก็เกิดสั่นสะเทือน ในวันนั้นหัวหน้าของเธอสั่งให้ใช้ระเบิดที่มีขนาดใหญ่เป็น2 เท่า ความจริงเธอก็ไม่อยากใช้มันหรอก เนื่องจากว่ามันเนี่ยมีความเสี่ยง แต่มันเป็นคำสั่งของหัวหน้า เธอเลยขัดคำสั่งไม่ได้ จากนั้นต้นหนเลยเข้ามาถามว่า หลังจากที่ใช้ระเบิดนั่นไป มันยังมีการเปลี่ยนแปลงใต้น้ำบ้างไหม จูเลียเลยคิดว่ามันไม่น่าจะมี ต่อมาวิกเตอร์เลยมาหารือกับทีมของเขา โดยรองผบ.คิดว่าเรือดำน้ำที่หายไปมันอาจถูกทำลายจากระเบิดที่พวกจูเลียใช้ก็ได้ แต่วิกเตอร์ก็บอกว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานว่าเรือนั่นถูกทำลาย รองผบ.เลยคิดว่าตอนนี้พวกเขาในมืดแปดด้านแล้ว ดังนั้นพวกเขาควรแจ้งให้ทางกองทัพทราบก่อน ว่ามีวัตถุลึกลับที่ระบุไม่ได้บริเวณแถวนี้ ซึ่งมันเข้าข่ายเป็นภัยคุกคาม แต่เนื่องจากว่าเสาสัญญาณของพวกเขาได้รับความเสียหาย ดังนั้นมันเนี่ยจะมีอยู่ทางเดียว นั่นคือการกลับไปยังฐานทัพแล้วแจ้งให้ทางกองทัพทราบด้วยตัวเอง ทว่าวิกเตอร์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เขาได้สั่งให้ทุกคนวางเส้นทางเดินเรือไปยังจุดที่เป็นแคมป์ของพวกจูเลียเพื่อหาเบาะแสต่อ ซึ่งวิกเตอร์เนี่ยขัดใจรองผบ.มาหลายรอบแล้ว ครั้งนี้รองผบ.เลยขอคุยกับวิกเตอร์เป็นการส่วนตัว โดยเขาเนี่ยถูกรองผบ.ต่อว่าเรื่องที่กำลังตัดสินใจผิดพลาด หากมีครั้งต่อไป เขาเนี่ยจะสั่งตัดสิทธิ์การเป็นกัปตันของวิกเตอร์ซะ จากนั้นในเวลาต่อมา ทางต้นหนจึงเข้ามาขอคุยกับวิกเตอร์ โดยเขาเนี่ยรู้สึกไม่ชอบรองผบ.เหมือนกัน เพราะรองผบ.เอาแต่เข้ามาแทรกแซงการทำงานของพวกเขา แต่วิกเตอร์ก็บอกว่าช่างเถอะ รองผบ.เนี่ยเคยเป็นต้นเรือให้กับพ่อของเขามาก่อน ด้วยความที่ไม่ถูกกันเขาเนี่ยเลยมาลงกับวิกเตอร์ จากนั้นต้นหนเนี่ยจึงถามวิกเตอร์ว่าเขาคิดไงกับพี่ชาย คิดว่าพี่ชายของคุณตายไปหรือยัง แต่วิกเตอร์เนี่ยก็ตอบไม่ได้ ที่ผ่านมาพี่ชายของเขาเคยทำให้เขารู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็น เขาเกือบโดนไล่ออกจากโรงเรียนนายร้อยเพราะพี่ชาย จากนั้นวิกเตอร์เนี่ยก็ถูกพี่ชายบ่นทำลายในที่ทำงานมาโดยตลอด เขาเลยคิดว่าจะไม่มีวันให้อภัยพี่ชายของเขา แต่ถ้าว่าตอนนี้เขากลับรู้สึกว่างเปล่า ต้นหนเลยบอกว่าหากพี่ชายของวิกเตอร์รอด ก็ให้เขารีบไปเคลียร์ใจกันซะ เพราะถึงยังไงพวกเขาสองคนเนี่ยก็เป็นพี่น้องกัน วิกเตอร์เลยบอกว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยเหลือเวลาไม่มากแล้ว อาจเหลือเวลาอีกแค่วันเดียว ก่อนที่คนบนเรือที่หายไปจะขาดอากาศ ในเวลาต่อมา ในขณะที่ทุกคนกำลังออกตามหาเรือลำที่หายไป จู่ๆพวกเขาก็ได้พบคลื่นเสียงจากฝั่งซ้ายของเรือ จากเรดาร์พบว่ามีวัตถุบางอย่างกำลังตรงมาที่พวกเขา ซึ่งมันเนี่ยไล่ตามเรือของพวกเขามา วิกเตอร์เนี่ยก็น่าเครียดเลยครับ ไอ้เจ้าสิ่งนั้นไม่ได้โผล่มาหาพวกเขาอีกแล้ว เขาเลยสั่งให้ทุกคนรีบค้นหาที่หลบในชั้นน้ำแข็งอีกครั้ง ซึ่งทางข้างหน้าของพวกเขาก็เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันของทางนอร์เวย์ จากนั้นจู่ๆมันเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป้าหมายมุ่งตรงไปหาแท่นขุดเจาะน้ำมันนั่นแทน โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตลึกลับได้โผล่ร่างของมันขึ้นมาจากน้ำและได้เข้าทำลายแท่นขุดเจาะน้ำมันทันที ร่างขนาดใหญ่ของมันสามารถทำลายแท่นขุดเจาะน้ำมันได้อย่างง่ายดาย ทางฝั่งของวิกเตอร์ที่ซุ่มดูอยู่ห่างๆจึงรู้ทันทีครับว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ไล่ตามพวกเขามามันคืออสูรกายคราเคนนั่นเอง หลังจากที่มันทำลายแท่นขุดเจาะเสร็จ มันเนี่ยจะเริ่มพุ่งเข้ามาเล่นงานพวกวิกเตอร์ต่อ วิกเตอร์ได้สั่งการให้ใช้แผนดำน้ำฉุกเฉิน พวกเขาจะเริ่มดำดิ่งลงไปเพื่อหนีมันทันที ต่อมาเมื่อรองผบ.เห็นว่าวิกเตอร์เนี่ยเริ่มคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้ว เขาเลยสั่งปลดวิกเตอร์ออกจากอำนาจการสั่งการ และขอเป็นคนสั่งการทุกอย่างเอง โดยเขาได้สั่งพลยิงไปเตรียมตัว standby รอไว้ ก่อนที่จะสั่งให้ทุกคนติดต่อไปยังสถานีเพื่อแจ้งการใช้ตอร์ปิโดจู่โจม ตอนนี้มันเนี่ยไล่ตามพวกเขามาใกล้ทันแล้ว รองผบ.เลยสั่งให้ยิงตอร์ปิโดใส่มันทันที ตอร์ปิโดสองลูกได้พุ่งตรงไปยังเจ้าอสูรกายตนนั้น ซึ่งมันก็โดนเป้าเข้าเต็มๆ แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่เป็นไร เหล่าลูกเรือรายงานว่ามันเนี่ยยังขยับตัวอยู่ แถมมันก็กำลังพุ่งตรงมาที่พวกเขาอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเริ่มโกรธแล้ว รองผบ.เลยสั่งให้ยิงตอร์ปิโดลูกที่3และ4สวนมันไป แต่ถ้าว่าหลังจากที่ตอร์ปิโดลูกที่3และ4โดนมันไปแล้ว มันก็ยังคงไม่สะทกสะท้าน อีกไม่ถึง10วิมันเนี่ยจะไล่ตามพวกเขามาทันแล้ว รองผบ.เนี่ยจึงเงื้อพูดไม่ออก เขาไม่รู้ว่าควรทำไงต่อแล้ว และเมื่อเห็นว่ารองผบ.ไม่ยอมสั่งการสักที วิกเตอร์เลยต้องกลับมาเป็นคนสั่งการแทน โดยเขาสั่งการให้คนดำลงไปที่ระดับ 300 ในตอนนั้นเจ้าคราเคนจะได้ใช้หนวดของมันฟาดมาโดนเรือของพวกเขาเข้า ทุกคนจึงโดนแรงกระแทกเข้าอย่างจัง ภายในเรือของพวกเขาจึงเกิดความเสียหาย ไฟเริ่มลุกไหม้ห้องส่วนหน้า ซึ่งเป็นห้องยิงตอร์ปิโด ทุกคนจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อประคับประคองเรือของพวกเขา ลูกเรือส่วนหนึ่งจึงพยายามเข้าไปดับไฟ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสูญเสียการควบคุมไปแล้ว เรือของทั้งหมดจึงเริ่มจมดิ่งลงไปใต้น้ำเรื่อยๆ วิกเตอร์ได้สั่งให้ทุกคนปิดระบบก่อน เพื่อกันไม่ให้การควบคุมเรือเข้าถึงจุดวิกฤต จากเรดาร์ในตอนนี้มันยังอยู่เหนือเรือของพวกเขา ต่อมาวิกเตอร์เลยคิดอะไรบางอย่างออก เขาเลยตัดสินใจใช้แผนการล่องเรือแบบไร้เสียง โดยเขาได้สั่งให้ทุกคนเปิดโหมดไร้เสียง และสั่งให้ลูกเรือที่อยู่ส่วนหน้าเลิกดับไฟกันก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะจับเสียงของพวกเขาได้ ในตอนนี้มันได้ลอยอยู่เหนือเรือของพวกเขา ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะสัมผัสได้จากคลื่นเสียง ทุกคนเลยจำเป็นต้องทำทุกอย่างให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้มันรู้ตัว จากนั้นไม่นานมันเนี่ยจึงเริ่มว่ายออกห่างจากพวกเขาไป และเมื่อเห็นว่ามันไปแล้ว วิกเตอร์ได้สั่งให้ดับไฟส่วนหน้าต่อได้ ซึ่งดูเหมือนว่าไฟส่วนหน้าเนี่ยจะเริ่มลามจนเหล่าลูกเรือรับมือไม่ไหวแล้ว วิกเตอร์ได้สั่งให้อพยพคนออกมาจากส่วนหน้า โดยหลังจากที่คนอพยพออกจากส่วนหน้าได้แล้ว วิกเตอร์จึงได้เปิดสารทำความเย็นในส่วนหน้าเพื่อดับไฟเหล่านั้น จนสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็สามารถดับไฟที่ส่วนหน้าได้ ตอนนี้พวกเขาจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้แล้ว วิกเตอร์เลยบอกให้ทุกคนตั้งสติ และไปเช็คทุกส่วนของเรือว่ามีส่วนไหนเสียหายอีกไหม ต่อมาพวกเขาจึงมาประชุมกันเพื่อคิดว่าจะเอาไงต่อ สถานการณ์บนเรือของพวกเขาในตอนนี้คือมีผู้บาดเจ็บหลายคน วิกเตอร์เข้าใจว่าพวกเขาต้องกลับฐานกันก่อน แต่ภารกิจครั้งนี้มันใกล้จบแล้ว เขาเลยเสนอให้ค้นหาเรือที่หายไปต่อ ทว่ารองผบ.ก็ไม่เห็นด้วย ทั้งที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์รอดตายมาได้ แถมคนของพวกเขาก็บาดเจ็บกันละนาว แต่วิกเตอร์ก็อยากทำภารกิจต่อเนี่ยนะ ซึ่งดูเหมือนว่าลูกเรือคนอื่นก็จะเห็นด้วยกับรองผบ.ห้องตอร์ปิโดของพวกเขาถูกทำลายไปแล้ว นั่นเลยแปลว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่มีอาวุธที่ใช้ป้องกันตัวอีกต่อไป ตอนนี้พวกเขาเข้าตาจนแล้ว หากฝืนต่อทุกอย่างก็ยิ่งแย่ รองผบ.เลยคิดว่าหากมันโผล่มาเล่นงานพวกเขาอีก พวกเขาคงจะไม่โชคดีแบบครั้งก่อนแน่ แถมพวกเขาก็ยังไม่พบเบาะแสเรือลำที่หายไปเลยแม้แต่น้อย หากฝืนเดินทางต่อก็ไม่ต่างจากการเอาชีวิตไปทิ้ง รองผบ.กล่าว ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก วิกเตอร์ได้สั่งให้กลับไปยังฐานทันที ในเวลาต่อมา ในขณะเดินทางกลับ จูเลียก็ได้เข้ามาหาวิกเตอร์ โดยเธอได้เข้ามาขอดูแผนที่จากเขา จูเลียชี้บอกจุดที่เธอจุดระเบิดใต้น้ำ และบอกว่าเธอเนี่ยคิดว่ารังของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นมันน่าจะอยู่บริเวณนี้ แรงระเบิดอาจปลุกให้มันตื่นขึ้นมา จูเลียเล่าต่อว่า สมัยมหาลัย เธอเนี่ยเคยศึกษาเอกสารโบราณเรื่องสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เท่าเกาะที่สามารถทำให้เรือจมได้ มันเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายปลาหมึก ใครๆต่างก็เรียกมันว่าคราเคน จากนั้นมันก็หายสาบสูญไป เธอเลยคิดว่ามันน่าจะแค่จำศีลหรืออาจแค่หลับไหล หากสมมติฐานของเธอถูก ตอนนี้พวกเขาอาจกำลังเจอกับเจ้าสัตว์นักล่าในตำนานใต้น้ำที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา เธอจึงแนะนำว่าอย่าไปทำให้มันโกรธดีกว่า พวกเราต้องปิดคลื่นโซน่าหรือคลื่นอะไรทำนองนั้นก่อน เพราะคลื่นเสียงพวกนั้นมันรบกวนและอาจดึงดูดให้มันมาหาเราได้ มันอาจกำลังสับสนหลังจากที่จำศีลมานาน หรือเผลอๆมันอาจจะตาบอด มันเลยตอบสนองต่อคลื่นเสียง วิกเตอร์เลยขอบคุณจูเลียที่มาเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง แต่มันจะมีประโยชน์มากกว่านี้ หากเธอสามารถบอกตำแหน่งเรือลำที่หายไปได้ จูเลียเลยบอกว่าโดยปกติแล้วปลาหมึกนี่จะลากเหยื่อของมันไปที่รัง ดังนั้นพวกเธอควรหารังมันให้เจอก่อน ซึ่งเธอคิดว่ารังของมันอาจอยู่บริเวณที่เธอจุดระเบิด หรือบริเวณแอ่งนันเส้น ซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่ พลโซน่าก็เข้ามารายงานว่า ตอนที่พวกเขาเปิดใช้โหมดไร้เสียง เขานั้นได้ยินเสียงแผ่วๆเสียงหนึ่ง มันเป็นเหมือนเสียงโลหะคล้ายกับเสียงเคาะเหล็ก จากนั้นเขาเนี่ยจึงพาวิกเตอร์ไปฟังเสียงดังกล่าวที่เขาอัดไว้ โดยหลังจากที่ทุกคนฟังเสียงนั่นแล้ว พวกเขาก็คิดว่าเสียงที่ได้ยิน มันน่าจะเป็นรหัสมอส ซึ่งหลังจากที่นำต้นตอของเสียงมาวิเคราะห์แล้ว พวกเขาเนี่ยจะรู้ว่าเสียงนั่นมันดังมาจากจุดกระแสน้ำไอแลนด์ทางตะวันออก ซึ่งมันเนี่ยตัดผ่านแอ่งนันเส้น นั่นเลยแปลว่าสมมติฐานของจูเลียที่ว่าแถวนั้นอาจเป็นรังของมันเนี่ยก็อาจจะถูก วิกเตอร์เลยทำการแจ้งเหล่าลูกเรือทุกคนให้ทราบ ว่าเขาได้รับสัญญาณที่อาจจะเป็นของเรือลำที่หายไป นั่นเลยแปลว่าทุกคนที่อยู่บนนั้นอาจจะยังมีชีวิตอยู่ เขาเลยอยากทำภารกิจครั้งนี้ให้จบ เพื่อช่วยชีวิตผู้คนเหล่านั้น ในตอนนี้เวลาของพวกเขาใกล้หมดแล้ว ตอนนี้พวกเขาทุกคนกำลังจะมุ่งหน้าไปเผชิญหน้ากับมหันตภัยร้าย ซึ่งเขาก็จำเป็นต้องพึ่งพาความกล้าหาญจากทุกคนบนเรือ และด้วยความที่มันเป็นการตัดสินใจของกัปตันอย่างวิกเตอร์ ทุกคนเลยต้องเชื่อมั่นในตัวเขา และตัดสินใจทำภารกิจกันต่อ โดยวิกเตอร์สั่งให้ปิดคลื่นโซน่าและคลื่นต่างๆ ที่อาจทำให้มันรู้ตัว ก่อนที่จะออกเดินทางไปยังแอ่งนันเส้นที่คาดการณ์ว่าเป็นรังของเจ้าสัตว์ประหลาดคราเคนเพื่อตามหาเรือลำที่หายไป จากนั้นหลายชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็เดินทางมาถึงแอ่งนันเส้นแล้ว วิกเตอร์ได้สั่งให้ดำลึกลงไปที่ระดับ 1,000 เพื่อออกหาเรือลำที่หายไป ลูกเรือเลยแจ้งว่าพวกเขาดำลงมาถึงขีดจำกัดที่ความลึกระดับ 950 แล้ว หากลงไปมากกว่านี้เรือของพวกเขาคงจะไม่ไหวแน่ ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆน็อตที่อยู่ภายในห้องอาหารก็เริ่มพุ่งหลุดออกมา นั่นเลยแปลว่าทั้งหมดกำลังดำลงไปลึกเกินไป พวกเขาเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนไปอยู่ที่ความลึกระดับ 850 แทน จากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็นแอ่งน้ำ ซึ่งขนาดความลึกของมันก็ลึกเกินกว่า 5,000 เมตร ทางต้นหนเลยเข้ามาเตือนวิกเตอร์ว่าอย่าเอาชีวิตของทุกคนไปเสี่ยงดีกว่า มันอันตรายเกินไป และด้วยความที่เขาไม่ต้องการจะเอาชีวิตของทุกคนไปเสี่ยง วิกเตอร์เลยตัดสินใจใช้เรือดำน้ำลึกลำเล็กที่นำมาดำลงไปสำรวจภายในนั้นแทน โดยคนที่จะมาทำหน้าที่ขับเรือลำนั้นมีชื่อว่าคอสกิน เขาจึงบอกวิกเตอร์ว่าผู้ช่วยของเขาได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้เขาเลยจำเป็นต้องหาผู้ช่วยในการขับเรือนั่น วิกเตอร์จึงอาสาเป็นผู้ช่วย และจะลงไปอยู่ในเรือลำนั้นด้วย โดยในระหว่างนั้น เขาจะมอบตำแหน่งกัปตันให้กับรองผบ.ต่อมาวิกเตอร์จึงเข้าไปในเรือดำน้ำลึกพร้อมคอสกินและพลโซน่าเพื่อเตรียมออกสำรวจ หลังจากที่เตรียมการกันเสร็จ พวกเขาจึงส่งเรือนั่นเข้าไปในแอ่งทันที โดยพวกเขาดำลึกลงไประดับ 1,400 และดำลึกลงไปมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งพวกเขาก็ไม่เคยนำเรือลำนี้ดำลงมาลึกถึงขนาดนี้มาก่อน คอสกินจึงมีความกลัวเล็กน้อย ในตอนนี้พวกเขาดำลงมาในระดับ 1,800 แล้ว พลโซน่ากำลังพยายามฟังเสียงจากคลื่นสัญญาณของเรือลำที่หายไป ซึ่งตอนนี้ทางเรือเนี่ยแจ้งว่าพวกเขาไม่สามารถดำลงไปลึกได้มากกว่านี้แล้ว เพราะแรงอัดจากใต้น้ำมันอาจบีบทำให้พวกเขากลายเป็นกระป๋องได้ ซึ่งในวินาทีนั้นเอง พลโซน่าก็เหมือนจะได้ยินเสียงสะท้อนจากพิกัด 275 วิกเตอร์ได้สั่งให้ขับไปสำรวจที่นั่นทันที ซึ่งพอไปถึง ผู้เขาทั้งสามก็ต้องช็อกกับภาพที่ได้เห็น เพราะดูเหมือนว่าที่นั่นเนี่ยจะเป็นสุสานที่มีซากเรือเต็มไปหมด และดูเหมือนว่าที่นั่นเนี่ยมันจะเป็นรังของเจ้าคาเคนด้วย ทั้งสามขับผ่านซากเรือมากมาย จนสุดท้ายก็ได้มาพบกับเรือเยอร์มักหรือเรือลำที่หายไป ซึ่งเรือลำนั้นมันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักบริเวณท้ายเรือ แต่โชคยังดีที่ส่วนหัวเรือยังปลอดภัยดี ผู้วิกเตอร์จึงไปจอดเทียบเพื่อเข้าไปสำรวจภายในนั้น หลังจากจอดเทียบเรือได้ วิกเตอร์จึงลงไปภายในเรือลำนั้น และได้เจอกับเหล่าลูกเรือที่รอดชีวิตมากมาย ที่กำลังรอคอยการช่วยเหลืออยู่ รวมถึงพี่ชายของวิกเตอร์ด้วย เหล่าลูกเรือของวิกเตอร์จึงพากันดีใจที่พวกเขาเจอตัวคนเหล่านั้นแล้ว ในเวลาต่อมาวิกเตอร์จึงช่วยพาทุกคนขึ้นมาบนเรือดำน้ำลึกของเขา ซึ่งผู้รอดชีวิตก็มีกันทั้งหมด 39 คน พวกเขาเลยไม่สามารถพาทุกคนกลับขึ้นไปรอบเดียวได้ พี่ชายของวิกเตอร์เลยอาสาว่าจะเป็นคนขึ้นไปคนสุดท้าย เพราะเขานี่เป็นกัปตัน วิกเตอร์เลยตัดสินใจว่าจะอยู่เป็นคนสุดท้ายเช่นเดียวกับพี่ชายของเขาเช่นกัน หลังจากที่นำคนส่วนหนึ่งขึ้นไปบนเรือดำน้ำลึกได้ ก่อนกลับขึ้นไป คอสกินจึงใช้ทุ่นส่งสัญญาณวางไว้ที่เรือลำนั้น เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รู้ตำแหน่งและกลับมารับทุกคนอีกรอบได้ แต่หารู้ไหมว่าทุ่นอันนั้นมันกำลังส่งเสียงเพื่อล่อให้เจ้าคาเคนมา แต่ไปที่ภายในเรือเยอร์มัก โดยพี่ชายของวิกเตอร์บอกว่าเขาจำเป็นต้องนำรหัสยิงอาวุธที่สำคัญบนเรือกลับไป ดังนั้นเขาเนี่ยจึงจำเป็นต้องเข้าไปยังห้องควบคุมเพื่อนำมันออกมา วิกเตอร์ได้อาสาไปกับเขาด้วย จากนั้นในเวลาต่อมา ดูเหมือนว่าคอสกินจะสามารถนำผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งกลับขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จแล้ว ในเวลาเดียวกัน วิกเตอร์กับพี่ชายก็มาถึงห้องควบคุมแล้วเช่นกัน พวกเขาเลยเปิดตู้เซฟเพื่อนำรหัสยิงอาวุธกลับไปด้วย แต่ภาพกลับมาที่เรือ โดยคอสกินต้องกลับลงไปช่วยผู้รอดชีวิตที่เหลือกลับขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เขาเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าเขาไม่มีผู้ช่วย เมื่อกี้ผู้ช่วยบนเรือเยอร์มักได้มาช่วยเขาขับ แต่ตอนนี้ผู้ช่วยคนนั้นได้รับบาดเจ็บเกินกว่าที่จะมาช่วยเขาขับเรือได้ ทุกคนเลยจำเป็นต้องไปหาคนที่มี skill การขับเรือมาช่วยคอสกินขับ จูเลียที่รู้ว่าออสการ์หรือเพื่อนของเธอเนี่ยเคยขับเรือมาก่อน เธอเลยพยายามบอกให้เขาไปช่วย และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก ออสการ์เลยจำเป็นต้องลงไปช่วยขับเรือนั่นด้วย และจากประสบการณ์ที่ออสการ์เนี่ยเคยเป็นอาจารย์สอนขับเรือดำน้ำมา 4 ปี เขาเนี่ยจึงสามารถเรียนรู้ระบบภายในเรือดำน้ำนั่นได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสองเนี่ยจะเริ่มออกเดินทางเพื่อกลับไปช่วยผู้คนที่เหลือกลับขึ้นมา แต่กลับมาที่รองผบ.โดยในตอนนี้เขาได้รับแจ้งมาว่าได้ยินเสียงบางอย่างกำลังมุ่งตรงมาที่พวกเขา ซึ่งมันคือเจ้าอสูรคาเคนนั่นเอง แต่กลับมาที่วิกเตอร์ โดยเขาได้สามารถหาทางทำให้ห้องควบคุมกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เขาจึงรู้ว่าตอนนี้เจ้าคาเคนมันกำลังมุ่งตรงมาทางนี้ ในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนว่าเจ้าคาเคนเนี่ยจะมาถึงบริเวณเรือของผบ.แล้ว เขาเลยเตรียมสั่งให้ดำลงไปยังก้นทะเลเพื่อหนีมัน ทั้งหมดได้แอบนำเรือลงไปจอดยังก้นทะเล แต่เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยดำลงมาลึกเกินไป มันจึงเริ่มมีน้ำทะลักเข้ามาภายในเรือ ทุกคนจึงพยายามหาทางซ่อม แต่มาที่พวกคอสกิน ตอนนี้เขาและออสการ์เนี่ยมาถึงเรือเยอร์มักแล้ว ซึ่งเจ้าอสูรคราเคนมันก็กำลังมุ่งตรงมาที่เรือเยอร์มักเช่นกัน ส่วนทางรองผอบอหลังจากที่เริ่มมีน้ำไหลทะลักเข้ามาภายในเรือ เขาเนี่ยจึงไม่อยากเสี่ยงใช้เรือไปเผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น รองผอบอเลยสั่งการให้รีบนำเรือกลับขึ้นสู่ผิวน้ำทันที โดยเชื่อว่าพวกวิกเตอร์เนี่ยต้องหาทางกลับขึ้นมาได้ แต่กลับมาที่คอสกิน ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าเจ้าคราเคนเนี่ยกำลังมุ่งตรงมาที่พวกเขา เขาเนี่ยจึงซวยแล้ว ส่วนด้านวิกเตอร์ เขาและพี่ชายได้เข้าไปยังห้องตอร์ปิโดเพื่อหวังใช้อาวุธจัดการเจ้าคราเคน แต่ทว่าประตูของห้องตอร์ปิโดก็โดนปิด วิกเตอร์เลยจำเป็นต้องปีนเข้าไปยังช่องระบายอากาศเพื่อเข้าไปในห้องนั่นตามลำพัง พี่ชายของเขาจึงให้รหัสยิงอาวุธรวมถึงกุญแจที่ใช้เปิดระบบให้วิกเตอร์ไป โดยหลังจากที่วิกเตอร์มาถึงห้องตอร์ปิโดได้ พี่ชายของเขาเลยบอกว่าหลังจากที่ยิงมันออกไปแล้ว วิกเตอร์เนี่ยต้องเปิดระบบทำลายตัวเองด้วย พวกเขาทั้งสองต้องกดปุ่มสั่งการยิงพร้อมกัน วิกเตอร์ต้องกดยิงจากในห้องนั่น ส่วนเขาจะกดจากแผงควบคุม หลังจากที่คุยกันเสร็จ วิกเตอร์จะรีบมุ่งหน้าไปเปิดระบบทันที จากนั้นก็ตัดมาที่นอกเรือเยอร์มัก ดูเหมือนว่าตอนนี้มันเนี่ยจะมาถึงเรือแล้ว พี่ชายของวิกเตอร์เลยสั่งให้คอสกินที่กำลังอพยพผู้คนอยู่รีบปิดประตูซะ และไม่นานเจ้าคราเคนเนี่ยก็ได้โผล่มาที่เรือของพวกเขา โดยมันเนี่ยพยายามจะทำลายเรือ ในตอนนั้นวิกเตอร์นี่จึงเปิดระบบได้สำเร็จ เขาและพี่ชายจึงกดปุ่มยิงทันที เตาพลังงานจึงเริ่มทำงาน และได้ยิงลำแสงขนาดใหญ่อัดทะลุตัวของเจ้าคราเคน เรียกได้ว่าลำแสงนั่นเนี่ยมันมีความรุนแรงถึงขนาดพุ่งออกไปนอกอวกาศกันเลยทีเดียว นั่นเลยทำให้พวกวิกเตอร์สามารถรอดตายมาได้ แต่ถ้าว่ามันเนี่ยก็ยังไม่จบ เพราะวิกเตอร์ได้เปิดระบบทำลายตัวเองไปแล้ว พวกเขาเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาที ดังนั้นตอนนี้เขาและพี่ชายเลยต้องรีบไปหาคอสกินที่คอยอยู่ให้เร็วที่สุด สองพี่น้องได้กอดคอพากันเดินลุยฝ่ามาจนถึงเรือของคอสกินได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเขาเนี่ยแทบไม่เหลือเวลาแล้ว คอสกินจึงรีบพาทั้งสองกลับขึ้นไปทันที ก่อนที่ไม่นานเรือเยอร์มักจะเกิดระเบิด ตัดภาพมาบนผิวน้ำ ในตอนนี้จูเลียกับทุกคนกำลังรอคอยพวกวิกเตอร์อยู่ และไม่นานเรือดำน้ำลึกของพวกวิกเตอร์ก็ลอยกลับขึ้นมาบนผิวน้ำ ทุกคนจึงดีใจเป็นอย่างมากที่วิกเตอร์ทำสำเร็จ เขาสามารถช่วยชีวิตลูกเรือคนที่เหลือได้ รองผบ.เลยเข้าไปจับมือเพื่อแสดงความยินดีกับวิกเตอร์ ที่วิกเตอร์เนี่ยสามารถทำภารกิจลุล่วง วิกเตอร์เนี่ยสามารถนำทีมไปช่วยชีวิตลูกเรือที่สาบสูญกลับมาได้อย่างปลอดภัย และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.6 คะแนน เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ